ลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับอันนี้ผิวเดิมๆอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับก็มีแกะคำว่าแจกทานปี สี่หก นะครับ วัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ สวัสดีครับ ผมสอนอพระเครื่องพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็จะพามาชมเหรียญแจกทานปี สี่หก ของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมเนื้อเงินนะครับ ไปชมกันนะครับว่าเอกลักษณ์ของเหรียญแจกทานปี สี่หก ต้องดูตรงจุดไหนบ้าง ไปชมพร้อมกันในคลิปกันเลยนะครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นเหรียญแจกทานเนื้อเงิน หลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับ คล้ายๆกับเหรียญโล่นะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับว่า เหรียญแจกทานปี สี่หก ของหลวงพ่อเพี้ยน เนื้อเงินดูตรงจุดไหนบ้างนะครับ ที่เราจะต้องดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนประมาณครึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะมีแกะ แกะคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนี่ครับอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะต่อโค้ดวอถออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ มีสองจุดนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดวอถอก็คือวัดเกริ่นกฐินนะ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ด้านหน้านี้เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นอีกรุ่นที่มีประสบการณ์มากมายนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหานำมาบูชาติดกายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาไม่ค่อยเอาออกมา เปิดให้บูชานะครับ ก็จะเก็บรักษาไว้ ที่ผมก็มีสองเหรียญเองนะครับ ที่เก็บไว้บูชานะครับ ไว้ให้ลูกนะครับ นี่ฮะ ลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับ อันนี้ผิวเดิมๆอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีแกะอักขระเลขยันต์นี่ฮะ ยันของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกจุดนึงฮะ แล้วก็มีแกะคำว่าแจกทานปี สี่หก นะครับ วัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ เนี่ย อันนี้คือเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับนี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าอีกทีนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่อีกเหรียญนะฮะที่ผมไปเลี่ยมเป็นสามห่วงนะครับ นี่เนื้อเงินเหมือนกันครับ ไปเลี่ยมสามห่วงไว้ใส่ ติดกายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ องค์ด้านล่างก็เป็นหล่อสี่สี่นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันเนื้อเงินนะครับ ก็ไปเลี่ยมเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาสะดวกนะครับเราเน้นพุทธคุณนะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญแจกทานที่ มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่แนะนำให้บูชานะครับหามาบูชานะครับตอนนี้ บูชานะครับราคาทั่วไปก็ ที่ลง ขายกันในกลุ่มหรือในชมรมก็มี สองพัน บวกๆแล้วนะครับ อยู่ที่สภาพนะครับ นะถ้าสภาพแบบนี้ก็ สองพันห้าร้อย อัพนะครับ นี่นะฮะบางองค์ก็จะมีรอยจานนะครับ มีรอยจานของหลวงพ่อนะครับ แต่ของผมจะเน้นแบบผิวเดิมๆนะผม เอาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยจานนะข้อสังเกตนะครับ เนี่ยก็จะมีตอกโค้ดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะถ้าเรามองลงไปหน้าเหรียญก็อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็อยู่ตรงตรงบริเวณนี้อีกจุดหนึ่งนะวอถอนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ปลายไม้ผมชี้ให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับคือสองโค้ดนะครับ นี่นะฮะ ท่านใดมีก็ เก็บไว้บูชาดูนะครับหรือท่านใดอยากจะเอามา เปิดให้บูชาก็สามารถส่งรูปทักมาทางข้อความนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรและที่อยู่ของผมไว้นะครับ นี่นะครับ เหรียญแจกทานปีสี่หกนะครับหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐิน เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์นะครับ ท่านใดที่ไปบูชาก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องค้าขายนะครับ นี่ นะ ใส่มาทำงานก็ ผู้บังคับบัญชาก็เมตตานะครับผู้ใต้บังคับบัญชาก็ให้ความเคารพนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญแจกทานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ เหมาะสำหรับ บูชาติดกายนะครับองค์ไม่เล็กนะครับ องค์พอดีพอดีกระทัดรัดนะครับ ขนาดเหรียญก็อยู่ประมาณเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ เหมาะสำหรับบูชาติดกายนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถติดตามชมคลิป วิดีโอในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel นะครับก็จะมีเกี่ยวกับ พระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมและมีพระเกจิอื่นๆนะฮะพิธีกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับลงให้ศึกษาใน YouTube นะครับช่องสอนอ Channel นะครับ ก็ฝาก ติดตามและกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ